มุมแดง จันที่มันคนหลัก สังกัดจังหวัดบุรีรัมย์
คำขวัญประจำจังหวัดบุรีรัมย์ เมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม
และน้ำเงินครับกฤษณา ลาพรหมาสังกัดจังหวัดศรีสะเกษ
คำขวัญประจำจังหวัดศรีสะเกษ ศรีสะเกษแดนปราสาทขอม หอมกระเทียมดี มีสวนสมเด็จ เขตดงลำดวน หลากล้วนวัฒนธรรม เลิศล้ำสามัคคี
เป็นการไหว้ครูนะครับของการแข่งขันกีฬามวยไทยสมัครเล่น ซึ่งก็จะได้ชมกัน วันนี้ สิบสอง คู่ครับทั้งชายและก็หญิง เริ่มจาก รุ่นฟลายเวท ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม และก็จะไปสิ้นสุดที่ หกสิบ กิโลกรัมชายครับคู่ที่ สิบสอง นั่นเองครับ วันนี้ก็ต้อนรับนะฝ่ายควบคุม การแข่งขัน ต้อนรับประธานลูกขุน และก็คณะกรรมการฝ่าย อำนวยการจัดการแข่งขัน รวมถึงผู้ชมแฟนมวย ชาวจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดข้างเคียงด้วยครับ เราจะมีการแข่งขันอีกก็คือในวันพรุ่งนี้นั่นเองครับ พิธีกรสนามวันนี้นะครับก็ ผมนายมานิผู้ทองครับ เป็นประชาสัมพันธ์ของสมาคมมวยไทยอาชีพภาคอีสานประเทศไทย ของสมาคมมวยจังหวัดสุรินทร์ พร้อมทั้งนางสาวปาริชาติชาติโรคนะครับเป็นพิธีกรภาคสนาม ส่วนพิธีกรบนเวทีเปิดตัวนักมวยแจ็คไรเดอร์นั่นเองครับ ซึ่งในรุ่นฟลายเวทหญิงนะครับจะมีอีกหนึ่งคู่ก็คือคู่ที่สามนะครับ สุรินทร์เจอกับสุรินทร์ ส่วนคู่ต่อไปจะเป็นชายครับห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมก่อน จากนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งคู่ หากว่าคู่นี้ใครชนะก็จะได้รอพบกับผู้ชนะ ในคู่ที่สามต่อไปครับ แดงนั้นนะครับบุรีรัมย์ครับวันนี้คุณพ่อคุณแม่ ก็มาเชียร์ลูกสาวด้วยนะครับ นี่เป็น ลูกสาวคนเล็ก ของ อพี่เจริญพลหลักนะจากลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ